น้อย
ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับอยู่กันยามแลงๆตะวันปาดแก้วนะครับ ก็เลิกการเลิกงานแล้ววันนี้เขาจะมาเยะกับข้าวกินกันที่งานหลายนะครับเลยบ่ได้เยะกับข้าวกินกันตอนแลงนะครับ
ว่าเฮาติดกัน
เอาแฮมมาออกซื้อแฮม
FC นี่ก็ถามหาว่าไอ้สี่ตัวสี่คนนั่นไปไหนกันให้หมดนะครับก็เพราะว่าอันยากการกันนะครับ
ตัวกับข้าว
อันนี้ก็มาตามคำขอของ FC หลายๆคนนะครับถามถึง นี่เขามีเมนูอย่างน้อนะครับ
งั้น ต้มหมูกับปิ้งปลาครับ
นี่
ต้มเนื้อต้มเนื้อ
จีนเสียลงให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากดขังอะ
ปรากฏครั้งครับ
ปลากดขังเขาใส่แหน่งมาตะกี้เนี่ยนะครับ
นี่กันนี่
ดีเขาได้ไปนั่นวันนี้ป้ากับปอกขวาคนเดิมครับกับเมืองหิน
เอ๊ะ
มันนี่อย่างนี้
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
คัน หลบจิ้มคันน้านะครับพอดีเขาไปบกมาตะกี้เนี่ยเมื่อกี้ไปกลางน้าแล้วบกมากะ นี่คันน้านะครับหลบจิ้ม
ลวกสะดุ้งครับ
ส่วนนี้เขาก็ตั้งน้ำไว้ล้อนะครับก็เครื่องปรุงง่ายๆที่หาได้ตามมันบ้านเฮานะครับ เมื่อแล้วนะครับที่เฮาบ่ได้มายากับข้าวกินที่ครัวลับลี่นี่นะครับ FC หลายๆคนก็ถามหาอยู่นะครับ
เขามาเข้าใจสิ
กูหวังมันเต็มเลยตอนนี้
มีจีนมาเป้า นิ้วเบานะครับ
โอ้โหนิ้วแม่นิ้วไว้
นี่ก็แม่นิ้วไว้นี่ครับ
ของกันไหนเนี่ยฮะหน้าตา
ปลาครับ
โอ้บางนี่เป็นทักษะการ
ปลาขังสด
ไว้ห้องน้ำ
รับ
ๆขี้เพี้ยนะครับ
พอเนี่ยเจ็บต้องนะเว้ย
ขี้เพี้ยหัวดี
โอ้ย
นะครับคือ เขียวลึงนะครับขมออกครับตรงป่านี่น้ำต้องเดียดนะครับน้ำต้องเดียดแบบนี้เอาถึง
แง่ไปใส่พุ่นกะแง่ไปใส่อันนี้แก๊บพุ่นกะ
อันเจ้าป่าใส่นะครับ
มาเป็นหม้อ
เราเปลี่ยนหม้อหน่อยนะครับ เมื่อกี้หม้อมันใหญ่ลำป่าน้อยเดียว ต้องน้ำเดียดนะครับ คุณก็ทำการปรุงเครื่องนะครับ นักกีฬาทีมชาติเขานะครับ ช่วงนี้อันบ่ได้ไปว่ายน้ำตั้งแต่นะครับเพราะว่า ฝึกพักก่อนนะครับเดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะไป ว่ายน้ำที่สุราษฎร์ต่อนะครับ ตาปีเกมนะครับคอยติดตามหน่อยโกนะครับไว้นะครับ
ไม่โอ้
ตาปีเกม
ตาปีเกม
เลยเอา
เขาใส่อันนั้น กับซอสขาวไป
เขาใส่อันนั้นดีกะ แบบอันอีสานน่ะเลย
อะไรยัง
หมักไว้ตัวละสองถุงตัวละสองถุงเลย
อ๋อ <laughs>
เนี่ยป่าจะเข้าทาง
มักไว้นะครับเดี๋ยวจะย่างอากาศยามแรงๆที่ครัวลับลี่นะครับเมื่อเราบ่ได้มายากับเขากินกันนะครับ
เปียวเองก็
ผงชูรสล่ะฮะ
มาน้ำเดือดแล้วมา
อยู่บ้านมัน ไปเอาในบ้าน
ห่างหายกันไปเมินนะครับก็อยู่ครบคนนะครับ
ใส่เลยก็ใส่เลย
ไป นี่ครับ น้ำเดือดตะลานตะลานนะครับต้มป่าเขาต้องน้ำเดือดเดือดนะครับมันจะได้บ่ขาว
ขึ้นไหมล่ะหายไปไหน
โอ้โหสุดยอด ปลากดขังสดๆนะครับปลากดขังน้ำนาน เขาบ่ต้องก้นมันก็ใส่ปลาละ บ่ต้องก้นนะครับแล้วยำปิดฝาหม้อกำเดียวเลย
ห้ามคนถ้าคนขาว
ห้ามก้น ถ้าก้นแล้วก็จะขาวนะครับ อย่างอื่นขาวได้มั้ยก็ อย่างอื่นขาวได้นะครับต้มปลาห้ามขาว โรยพริกไทยลงเล็กน้อยนะครับ ดูสกอนดูอาหารสกอน
มันได้ใส่ถุงมืออะไรนี่นะ
โอ้ได้ความเค็มจากมือนะครับเราบ่ต้องใส่ถุงมือ
ยกถุงมือ
เขี่ยเขาต้องใส่แต่มือไปจกอย่างมาของบุญเนอ เดี๋ยวกับเผาแล้วก็
แล้วก็ไม่ความร้อน
เดี๋ยวก็ไม่ละ
ตายหมด คนกินนะ ย่างลูก
ครับโอ้บรรยากาศดีครับยามแรงๆฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับ ฟ้าฝนก็จะตกมาละใส่
นั่นเอาพริกนี่มาอย่าง
อูมามิลงไปนะครับ
เอาพริกแห้งมาอย่าง
นะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนะครับบอกว่าผงชูรสนี่มีประโยชน์นะครับ แทนไอ้ยังก็แทนไวอากาศได้นะครับนี่
กินแล้วจะหวน มาคือประกอบกินยาแก้แพ้ไง
ลองพอนเนอร์นี่ครับลองไปกินพอนะครับ <laughs> โอ้ยลองไปกินพอนะครับปวดว่าแทนไวอากาศได้ปะ พอได้หมักผงชูรส เรียบร้อยครับหมักไว้ นะครับตอนนี้เปรี้ยวๆนะครับน้ำจิ้มแจ่วเขา ขมๆ
เมนูอะไรอย่างต้มปลาจิ้มน้ำพริกเพี้ย
มีทั้งจีนมีทั้งปลาครับเมนูวันนี้ นี่ วางให้สวยงาม ดูคนย่างเขาก่อนครับวันนี้เขาได้รับเกียรติจากนักกีฬาอาวุโสแห่งชาตินะครับมาปิ้งจีนให้เขากินนะครับ
เราอย่ามาซื้อมาสองอัน เอาหนึ่งขวด
หอมใบหอมก็เปิกหรือผักชีใบเลยเขานะครับ ใส่ไปเลย ชิบ
โอ้ป่าจะได้แล้วประกอบไปไหนแต่
นี่ครับ
คือเข้ากะ
น้ำเดือดแล้วครับ เมนูวันนี้มีต้มปลาปิ้งจีนนะครับ
ตัวกะนั่นกะ
เบ็ดจิ้มมาแล้ว
ห้อน
เป่าให้กะ เป็นไงรสชาติ
เอาละ
เอาละเนาะ
ดีกว่ากินข้าวกับเกียร์
เพราะเมื่อกี้น้ำมือมันกรอบลงไปอย่างไรแล้ว นี่ครับน้ำเขาได้เดือดตลาดแล้วนะครับ นี่ ดูปลาสดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกันพอนะครับปลาแม่น้ำน่าน อ่ะใส่เลยก้าวหนึ่งตีนนี่ ใบกลมก่อนะครับ
อย่างนี้เป็นนี่ครับ
มันจะหอมนะครับใบกลมก่อเป็นใบโหระพาใบกะเพรานะครับ
ไปซอย
ใส่ใบกลมก่อลงไปครับ
เจอมาพอได้
เป็นเมนูง่ายๆนะครับเนี่ยกินแบบรวดเร็ว นั่นเขียส้มเขาต้องใส่เขียส้มสองอย่างครับสีดากับอัน <laughs> สียังหัว
สีดิบ
สภาพครัวลับลี้เขานะครับ
ไปโอ้ร้อย
อยู่กันแบบบ้านๆนะครับยามแรงๆ
แล้วแบบแห้งๆไปแล้วกัน
สุกแล้ว
นี่ครับ น้ำใสวะ
ก็ใส่ก็จะเอาคุ้นจะได้
บ่ใส่ขมิ้นก็
ใส่
หอมนะครับหอมใบกลมก่อ แล้วก็อัน นี่ก็ มะนาว กับไอ้นี่ก็ขมิ้นนะครับดำคือเลือให้นี่เราต้องแอนพริกกันนะครับพริกจากเมืองโป๊นะครับ พริกหวานพริกหวาน
โฆษณาทาน
ถ่านไม่เคาะนะครับ ถ่านแตกโลลาโลลาครับถ่านไม่เองนะวะไม่ใช่ไม่เคาะนี่พอทานนี่
โอ้ผมเป็นขยับขยับขยับ ไอ้ซัก
ไม่ซักแน่นอนนะ คือลำ ถึง เดี๋ยวจะให้เบกกี้นะครับ ในจิ้มจีนปลาพอว่าเปื่อยหรือยังครับเพราะว่าปลาครั้งเนี่ย
ไม่แล้ว
มันจะเหนียวนะครับ
นี่เพิ่นจะไปต้มปลาคังเขาเนาะไอ้ยา
คุณเขาต้มละ
พี่แจ๊รสชาติ
เปิดแล้ว
เปื่อยแล้วนะโอเคครับ
นี่เขาจะกินมาตอนเรากินมาแล้ว
เงี้ยเนี่ย
ได้แล้วเหรอ
เพราะว่าเขา
กินเหล้ากันนั่น
จะฆ่าง้อยนั่นน่ะ
ต้องต้มหมกพอดีพอดีนะครับเพราะว่าถ้าต้มเหมือน
จะฆ่าควาย
ควาย
มันจะแหลวนะครับ นี่ดูจีนปลาครับ สุดยอด ปลายเปล่าพริกเขาจีเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อนี่
ละ
ฉีกใส่นะครับพริกนี่บ่ต้องตำบ่ต้องตังครับ มือฉีกใส่อย่างเดียว
ข้าง
แต่ก็เอามือไปสีตายกะ
ใส่กันได้วะ
นี่กินตะกี้เนอะของก็ยังบ่ไปเอา
ภาษา ใส่เรา
ใส่แล้ววะหอมแล้ว แต่ถ้ามีนักกับใส่หม้อนะกลมก่อนี่นะ
มันหมอมี
จ่อเลยพี่จ่อ
นี่ครับ ดูต้มปลาก่อน มาเต็มหมด
ละไปเอาอันนั้น เปิดมาตัก
คะน้าเขาได้ตีละ ลวกนะครับลวก
กินมาได้ครับ
ลวกกินไปได้เนี่ยโอ้ดูสิก่อนครับ จีนเขา สดสด
ไปกินไหม
นิ้วเบานะครับ ลองจิ้มคะน้าพอกันเนาะครับเนาะนี่ดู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  จิ้มแจ่ว จิ้มพอ อย่างขมเลยนะครับ
บ่ได้ใส่เลยใส่เนี่ย
เนี่ย อันนี้เป็นเสียร้องไห้ครับ โอ้ขี้เพียยังคือ นี่ครับ
ที่นี่เอาไว้นี่
จีนก็จะนุ่มๆหน่อย
เอาไปบ้านไปเอาเข้าที่ไหนนะ
เดี๋ยวเนาะ
มอมต้องมีผักนะครับ แล้วต้มปลาเขาครับ มาแล้วครับ ตอนนี้รอเข้าอุ่นๆอยู่เนี่ยหม้อเขากำลังไปนึ่งอยู่ ครับต้มปลาเขา
ซัว
นี่ กรอบหน่อยจิ้นนี่
โทษโทษโทษกรอบเหลือแคบหมูก่อน
กรอบนอกนุ่มในครับ บรรยากาศดีๆยามแลงๆนะครับฝนใกล้จะตกกันละ มาแล้วครับกับข้าวเขามาละ
จะซื้อส้มตำ
ครับข้าวสุกร้อนๆมาแล้วครับชิบนี่ ข้าวอุ่นก่อนก๊อบ
เขาอุ่นก่อน
อุ่นตุนรุ่นเลยกะแม่ก้างามก่อน
บ่
แม่ก้าบ่งามเหมาะเอาไปคืน <laughs> โอ้มีตำส้มด้วยนะครับนี่ ตำ น่าจะเป็นปูปลาร้า ปูปลาร้าครับ
จ้อนไปแล้วครับ
สุดยอด เมนูแรงนี่นะครับปิ้งจีนนะครับลวกคะน้านะครับบกมาใหม่ๆน้ำจิ้มแจ่วนะครับต้มส้มปลากังแม่น้ำน่าน ส้มตำปูปลาร้าครับ ส่วนของผมนี่ทีมงานสุขภาพนะครับบ่กินเหล้านะครับกินน้ำแป๊บซี่แต่ ทีมงานสุขภาพนะครับนักกีฬานะครับ
กินเหล้าครับเด้าอย่างเดียว
ไม่กินเหล้าเด้าอย่างเดียวนะครับนักกีฬาแห่งชาติอ้าวมาครับมากินข้าวด้วยกันยามแลงตะวันปาดแก้วบ้านเฮาครับบรรยากาศบ้านนอกที่ครัวลับลี้นี่นะครับ
โอ้กินไหม
ตานี่โต๊ะใหม่กันนี่
โต๊ะเก่า
โอ้ฉลองโต๊ะใหม่ด้วยนะครับโอ้นี่ไม่อย่างนี้
มาดู
ไม่เคาะก็เคาะนี่เนาะ
มือเคาะไปไม่เคาะ
นี่ครับ สุดยอดล้ำกว่าเพื่อน
กินผักครับ
กินผักนะครับ นี่นักกีฬารักษาสุขภาพนะครับนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ
ร่วมรอบเลย
มือซอยเขานะครับนี่โอ้มือซอยเขากัน
เนาะต้มกับบะหมี่เอาจ้อนกดเนาะ
นี่สุดยอด
ไหนหรอ
ห่างหายเหมือนกัน ห่างหายกันไปเหมือนนะครับ FC ถามหาครับนักนะครับไปดังแดมีคนถามหา
ครัวลับลี้กะ
ครัวลับลี้ว่าครัวลับลี้เงียบเหงาเนาะช่วงนี้บาน อัน ออกไอ้เฟซออก YouTube นะครับ
บุ้งบุ้ง
เดี๋ยวละไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ อะไรไฟไหม้ครัวลับลี้ไอ้ <laughs> ตายละรถดับเพลิงไหม้ก็ ไฟไหม้ครับไฟไหม้
บ้าบ้าปุ่นเนี่ยบนหลังตู้มันแรงครับ
ไฟมันแรงครับ ไฟแรง
กินไม่โบเลอร์อยู่
แอนข้างไว้อ่ะ
เบยไปกันเนอะ
เบยไว้เบยไว้
ไม่ก็ไป ห้าใบเกิน ง่ายดิ
ต้องหลักซ้าย มา
แล้วก็ยังมานั่งกินข้าวกินน้ำมา
พริกรส เข้าหาปั้นหนู
กินข้าวกินปลาครับ
ข้าวกินปลา ตำส้ม ล้าง
ชูรสเสียงกึ่ง
อืม
ขนาดนั่งเราเปลี่ยนเนาะ เอ้ยดีดูขวัญตัวเก่าไง
มา
อืมครับ
ดีไปยัง
เออ
มาใน
แต่น้ำเนี่ย
บ่
นี่ครับ
หัวเนี่ยตัวโลกหายากเขากินตั้งแต่
ใส่หมกเปียงครับ
นี่ง่ายครับอาหาร
ง่ายกะ
ยกง่ายกว่าหัวกันนะ
เนี่ยเด้เจ้ามาเปิดกง เอานั่นนะ
กงบอกไปนี่
มันคือหน่อตรงนี้
ต้องเผ็ดได้อยู่
ไขมันในเลือดสูง
หัวที่มัน
นั่นแหละเดี๋ยวนี้ปลากินเลี่ยมมั่งๆละ
คนซอยกับมันก็
คนซอยกับมัน
อืม
ซอยกับของมัน
ปลาอย่างนี้
มีอยู่นะปลามาให้ตาม
นี่ปลาเลอ
ปลาแกงกุ้งแกงไก่บ่ได้เนาะ
ได้อะ
กรอบนี่เนาะ
คั่วไก่
ลองจิ้มมาแล้ว
ปลาจิ้นลาบจิ้นบ่ได้
โอ้มันเนาะโอ้มันลำไหมเนาะ
มัน
เอาเนี่ย มัน
กรอบแล้วมันกรอบแล้วหม้ออยู่
อืมจี้พริกแกง
มันบ่รอ
อืม
ต้องแปลงหน้าให้หน่อย
ยำปลากันแล้วแต่
ต้องเป่ากันเนอะฮ้อน
ก่อยนะก่อยนะ
อืม
ลวกลิ้นใจลิ้นบ่ได้นะ
อืม ครับ
จะไปใส่นอกกูก็ไปใส่
อืม
แนะนำน้อง
แนะนำน้องครับปลากด ปลากดขาวครับ
นี่ก็บ่เผ็ดว่ะ
ไม่กินเผ็ดอะไรเลย
เผ็ดตำส้มก็เบกส้ม
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
ไม่แล
น้ำมันคือ
น้ำก่อนนี่ไหนกล้าขายน้ำส้ม น้ำอยู่อีกเหรอ
มีแค่เดิน
เปิดไฟฟ้า
หมูหม้อหรอก
ไอ้
ตรงนี้เป็นปลา บอกเกมนี่
แต่มันจะฮีไอ้มันเอาไปจี้เข้า
เหรอ เอาใจเอาหมด ครับบรรยากาศยามแลงๆบ้านเฮานะครับประมาณนี้
บ้านไหนเนี่ย
บ้านพญาวะ นี่ครับท่านผู้ชม
ห้องหมากะ
หมามาเต็มหมดแล้ว
วันนี้ปรุงคนเดียวว่ะ บ่ใส่ซีอิ๊วขาวกับนั่นเพิ่ม
น้ำดีข้าวมันพริก
ลดรีเวล
เหนียว
เหมือนเนาะ ย่างเหมือน
เป็นมักเผ็ดสุด
เหมือนมอกนะ มา ดีกว่า
เอา ลองให้มันเปื่อยก่อน มันจะหอม
หม้อนี่ <coughs> ทำหาเลย
นี่อยู่เขากินที่มาข้างใน ข้างใน
กินแล้วนี่ ลวกแล้วป่ะ
ไม่ลวก ย่างแล้ว
ลวกให้
ลงไปละ
สะดุ้งยังสู้เลย
แล้วผ่านไฟแล้วคือว่าทุ่งละเนาะ
อยู่กับเขาสักวัน น้อยโคตรไหน
หลับดิไปเนาะ
หลับ
เสื้อใส่เดียวกันนะ แกใส่ไปจะเป็นยังไงเขากัน เขาใส่ได้ยังเฮิ่นแขนขึ้นขึ้น
หน้าอกดำ
กล้ามนมนะ เอาขี้ผุม
นี่เปียวเสีย ปีนี้กวินมันนะ ใส่บ่ได้เด้อ
ลูกขนาดนั้น
ใส่บ่ได้นะ
นั่นเป็นเก้าบาคุยกินแล้วเขาไว้ไป
นานๆทีนะ
มันละเอียด
ข้าวอิ่มเรียบร้อยนะครับ ล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นป้อบ้านที่ดีนะครับ ของเมีย เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ เข้าบ้านเข้าจองครับ